ช่วงเย็นนะครับ เรื่องอะไรนะครับโอ้นะครับ เอฟ ซี ก็เข้ามาทักทายกันนะครับคุณบำรุงนะครับ รอฟังข่าวดีคุณกาญจนาด้วยนะครับคุณมณี รัตน์นะครับคุณออโต้นะครับสวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับทักทายนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้แอดด้วยนะครับผมเข้ามาแล้วก็ อ่า ก็อย่างนี้นะครับ เอฟ ซี นะ อ่าคุณ โอนนะครับสวัสดีคุณวารีด้วยและหลายท่านนะครับ ก็เอาอย่างนี้เลยนะครับก็มาเล่าเรื่องเลยนะครับว่าข่าวดีของเรา ข่าวดี ก็คือ ตอนนี้ครับได้มีอ่าผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับผู้ใหญ่คนหนึ่งแหละนะครับ ที่อ่า พอสมควรเลยละนะครับ ได้เข้ามาช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือคือลักษณะว่าเข้ามาช่วยเหลือก็คือว่า ดำเนินการ ติดต่อนะครับ ทนงทนายนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง เอาทนายคนนู้นคนนี้ถ้าทนายคนไหนที่ รู้เรื่องนี้มานะครับ ก็อยากจะให้เข้ามาทำในคดีนี้มาร่วมกันนะพูดง่ายๆร่วมมือกันรวมตัวกันครั้งยิ่งใหญ่นะครับนะรวมตัวกันเพื่อจะช่วยเหลือเรื่องนี้ อ่าอย่างนั้นนะครับ เอฟ ซี เพราะฉะนั้นมันก็คือเป็นข่าวดีเลยล่ะนะครับเพราะว่า มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับใน อ่า ในไอสังคมของเรานี่แหละนะครับบอกไม่ได้นะว่าคือใครเนาะ เอ่อแต่ว่า เขามีชื่อเสียงแล้วก็ มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีเลยล่ะนะครับบอกว่าอย่างนั้นแต่เขาก็จะอยู่ในเบื้องหลังนะครับ อ่าอยู่อยู่เบื้องหลังนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเขาจะเป็นคนการประสานงานต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ทนายนี่แหละนะ เอฟ ซี นะว่าคนนี้พอมีข้อมูลเขาก็จะดึงคนนี้มาช่วยอย่างเงี้ยคนนี้ มีความสามารถรู้เรื่องราวนี้มาเขาก็จะดึงมาช่วยคือพยายามจะช่วย ทุกอย่างอะประสานงานนะครับช่วยเหลือทุกอย่างว่าง่ายๆเนี่ยเรามีแบ็คข้างหลังอยู่ที่ดี เราก็ถือว่าเรามีกำลังใจขึ้นเลยล่ะนะครับแบบนี้นะครับบอกตรงนะครับก็ถือว่า ถามว่าเป็นนิมิตหมายอันดีไหมแน่นอน อ่า ถ้า ถ้าตอนแรกถ้าเป็นอย่างนี้นะ เอฟ ซี นะแอดบอกได้เลยว่า โอกาสเรารอดมีเยอะมาก ครั้งแรกๆเลยนะถ้าเข้ามาแบบเต็มตัวแบบนี้นะ แอดว่ามันน่าจะเต็มที่แล้วล่ะมันโอเคเลย แต่พอมาถึงปลายทางเนี่ยมันค่อนข้างจะยาก แต่ก็ดีใจนะครับที่ ท่านได้เล็งเห็นนะครับนะได้เห็นเล็งเห็นว่าจะเกิดความ ไม่ยุติธรรมนะครับ เขาก็เลยเข้ามาช่วยนะครับ เขาอาจจะช่วยลับๆอยู่บ้างนะครับ อย่าลืมนะครับ เอฟ ซี เขา คงจะยอมเห็นไม่ได้หรอก ทุกอย่างมันต้องกระจ่างนะครับ ภายในเรื่องนี้นะ เอาพูดง่ายๆอ่ะ คราวนี้นะครับ ครั้งเนี้ย ต้องให้มันชี้ชัดแล้วก็เห็นชัดไปเลย อ่า แอดถึงว่า โอ้ เขาร่วมนะ ดูโฆษณาให้แล้วพี่แดงขอบคุณมากครับผมนะครับ มันก็เลยกลายทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจขึ้นมาอีกนะครับ คือเราไม่ได้สู้กันโดดเดี่ยว เอฟ ซี นะ บอกตรงว่าเราไม่ได้สู้กันโดดเดี่ยว เราน่ะนะครับ สู้กัน แล้วก็มีผู้ใหญ่นะครับ คอย เป็นแบ็คอยู่ข้างหลัง คอยปรึกษาแล้วก็คอย อ่าติดต่อประสานงานเลยละ เอาพูดง่ายๆติดต่อประสานงานให้เลย ว่าเฮ้ยคุณต้องเอาคนนี้มานะ คุณต้องเอาคนนี้มาช่วยนะ ตรงนู้นตรงนี้เห็นไหม เออไปขอร้อง นะ บางคนนี่เขาอาจจะไม่อยากมา ถูกไหม แต่ถ้าผู้ใหญ่เขาขอร้องเนี่ย เขาก็เสียไม่ได้ที่ต้องมานะ เออ ถูกต้อง เขาเสียไม่ได้ที่เขาต้องมาเพราะอะไร เพราะผู้ใหญ่เขา เขามีพูดง่ายๆว่าเขามีชื่อเสียงนะ มีหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี ถ้าเขาขอร้อง เขาก็จำเป็นต้องมา เขาก็ปฏิเสธไม่ได้ อันนี้มันก็เป็นข้อดีของเรา เออ ถ้าเอาคนเก่งๆมาช่วยกันทำเนี่ย เอฟ ซี นะ มันก็เป็นผลดีไหมล่ะ ถูกไหม เออ เป็นผลดีอยู่แล้ว แอดว่านะ เออ เรื่องนี้มันก็เลยทำให้เราเนี่ย มีการมีกำลังใจขึ้นมา ดีกับเราสู้แบบ อ่า ดีกว่าเราสู้แบบ อ่า แบบ แบบไม่รู้ว่าจะ จะชนะหรือเปล่า เอาพูดง่ายๆดีกว่า ถูกไหม ในเมื่อมีผู้ใหญ่เขาเป็นแบ็คอยู่ข้างหลังเนี่ย คอยสนับสนุนทุกอย่างเนี่ย อันนี้เราก็เกิดความอุ่นใจขึ้นมาแล้วล่ะ ถูกไหม เอ่อ ถือว่าสู้ได้เต็มที่ นี่แหละ เอฟ ซี นะครับ มันถึงเป็นข่าวดีสำหรับเรา เออ ถือว่าเราสู้แบบไม่ได้ตามลำพัง เอาพูดง่ายๆ ไม่ได้สู้ตามลำพัง เอ่อ ถือว่ายังมีผู้ใหญ่คอยหนุนหลัง ก็คือตามหลัง จริงๆแล้วมันก็มีผู้ใหญ่เยอะแหละ หลายท่านหลายคน ไม่ว่าทั้งอยู่ข้างในเนี่ย อยู่ในประเทศด้วย แล้วก็อยู่ต่างประเทศด้วย เออ แต่อยู่ต่างประเทศเนี่ย เขาส่วนมากเขาจะช่วยพวก อ่า กำลังทรัพย์ อ่า ข้างในก็มีเหมือนกัน เยอะ ข้างในก็เยอะ ถ้าเอ่ยชื่อมาเนี่ย โอ้โห เอส ไม่อยากจะพูดเลยนะครับ ถือว่าเขา แต่เขาไม่ออกนะ เขาไม่ออกสื่อ เออ เขาไม่ออกสื่อ นี่แหละ มันเป็นผลดีของเรานะครับ ก็คงไม่ใช่หรอกนะครับไม่ใช่หรอก อ่าแอดว่าไม่ใช่นะเรื่องนี้นะแอดบอกเลยเลยว่าคงไม่ใช่ในยามนี้เนี่ย ไหนๆเนี่ยไหนๆก็ ก็เสียเงินอยู่แล้ว ถูกไหม ไหนๆก็เสียเงินอยู่แล้วแต่การติดต่อประสานงานต่างๆเนี่ยก็คือเป็นผู้ใหญ่เขาเป็นคนติดต่อ อ่าแล้วว่าค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ย นะเขาก็คงจะ อ่าอาจจะลงขันกันนะแอดว่านะ เออในลักษณะอาจจะลงขันกันก็ได้ เราถึงว่าโอเค ถือว่า อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วก็คือมันมันดีกว่าหัวเดียวกระเทียมลีบ เอฟ ซี เอาจริงๆ ก็ไอ้ก็คือมั่นใจอะว่าเอออย่างน้อยๆเราก็ไม่ไม่โดดเดี่ยว ถูกไหม <coughs> มันก็เลยทำให้เราเนี่ยอุ่นใจขึ้นมา ขอให้ ขอให้เขาช่วยด้วยความเต็มใจ นะดีกว่าเราสู้กัน สู้กันแบบตามลำพังอ่ะ ใครที่ใครที่มีข้อมูลอะไรใครที่มีอะไรยังไงก็เข้ามาปรึกษากันเข้ามาพูดคุยกัน ก็คือ เข้ามาร่วมคิดอ่ะ เออว่าจะไปทางแนวไหนยังไงอย่างเงี้ยวางแผนกันทำยังไงต่อไปการสู้ อันเนี้ยมันจะดูดีกว่าผู้ที่ไม่มีผู้ที่มีประสบการณ์ทั้งหลาย อ่าดีกว่าเราจะไปลอยๆกันนะครับ อ่าโดยที่ไม่รู้ว่าอ่าแบบเก่าเนี่ยก็คงเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะ ว่ากันอย่างนั้น อืมเราถึงมีความ อย่างน้อยๆก็มีความอบอุ่นใจขึ้นมาเนี่ยมีความเชื่อมั่นขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่ง เออเพราะ เพราะตามหลักเนี่ยเรามีความมั่นใจคือไม่ถึงครึ่ง ถูกไหม คือครั้งเนี้ยมันทำให้เราเนี่ย จิตใจนี่ห่อลงไปเยอะเลยนะเอาพูดถึงนะเออ ใช่ไหมทุกคนเนี่ยทุกคนนี่อ่อนแรงอะ แต่พอมาถึงตอนนี้ก็มีกำลังใจขึ้นมาหน่อยเพราะถือว่าเออเราไม่ได้โดดเดี่ยวนะ อย่างน้อยๆก็มีผู้ใหญ่ ท่านคอยดูอยู่นะครับคอยคอยดูแล้วคอย ให้การช่วยเหลืออยู่ถือว่าแกเนี่ยยังมีบุญอะเอาพูดง่ายๆเออมันจะออกมาแบบไหนก็ว่ากันไปแหละแต่ถือว่าเราไม่ได้โดดเดี่ยวจนเกินไปอ่ะ นี่แหละ เอฟ ซี นะ แอดก็ถึงว่าเชื่อมั่นนะครับ เอฟ ซี แล้วก็เรื่องนะครับ เอฟ ซี อืม อยากจะให้ขุดความชั่วของวีรกรรมวีรกรรมคนชั่วเหรอ อันนั้นก็ว่ากันอีกทีนึงเอาคนของเราออกมาก่อนนะครับคนของเราออกมาได้เนี่ย ถือว่า มันโล่งไปในเปาะหนึ่งนะครับแล้วก็ การจะรื้อขึ้นมาอีกเนี่ยก็เป็นไปได้ถูกไหมก็แล้วแต่แล้วแต่ทางนู้นนะครับค่อยว่ากัน เออ แต่พอดูอ่าดูอดีตนะครับ อดีตเขาก็พูดบอกว่า เขารู้เขารู้ยันฎีกา <coughs> ว่าฎีกาตัดสินยังไงอ่ะโอ้โหเขาจะรู้ขนาดนั้นเชียวเหรอ เอฟ ซี <coughs> เขาจะเก่งเกินไปหรือเปล่า ฎีกายังไม่รู้เลยว่าจะออกยังไงแต่เขารู้แล้วอ่ะ เออว่าฎีกายังไงอันนี้มันรู้สึกว่าจะเก่งไปหรือเปล่า <laughs> อะ เออ เพิ่งศาลชั้นศาลชั้นกลางเพิ่งตัดสินไปเนี่ยเขารู้ยันฎีกาเลยเหรอโอ้โหนะเก่งเกินไปหรือเปล่า เอฟ ซี นะ เออเป็นอย่างนั้นอ่ะ <coughs> นี่แหละ เอฟ ซี นะครับก็ว่ากันไปแหละ อืม เดี๋ยวยังไงก็ต้องดูกันนะครับ เอฟ ซี นะ เออ มันก็พูดเกินไปนะเมายาเล่นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันช่างบอย แอดก็ไม่รู้อ่ะแต่เขาก็พูดบอกว่าโอ้โหเขารู้ยันฎีกาเนี่ย เอฟ ซี ลองคิดดูสิเอ้ยมันใช่เหรอ เออมันเพิ่งผ่านไปไม่กี่วันนี่เองอ่ะ เออ วางแผนไว้แล้วเหรอ ก็นั่นน่ะสิ เอฟ ซี นี่แหละคือประเด็นนะครับ เอฟ ซี นะคือปัญหาคือประเด็นแหละเออตรงนี้แหละ เป็นอะไรที่เราไม่อยากจะพูดถึงเลยนะ เออเขาพูดแบบในแนวทางที่ว่า เออมันดูแล้วมันมันจะเก่งเกินไปหรือเปล่านะแล้วก็ พูดนะ เออมันเข้าตัวเองนะแอดว่านะเข้าตัวเอง แล้วก็พูดในแนวทางว่าเจ้าหน้าที่นะครับ เออ เขาจะใช้แผนนี้แผนนี้เขาว่าอย่างนั้นนะ มันใช่เหรอ จริงไหมล่ะ มีการองค์การอุ้มกันอย่างเงี้ยนะมันไม่ถูกนะ เอฟ ซี นะแอดว่านะ <laughs> ฮะ เออถ้ามาเปิดเผยแบบนี้นะโอ้โหเสียนะ เออ นะตัวตุนจะเสียนะแอดบอกได้เลยนะถ้ามาใช้วิธีแบบนี้อ่ะ อะ ถูกไหมจะมาอุ้มกันเนี่ยมันไม่ใช่ไอ้มันไม่ใช่ตัวเบาๆเนี่ยอุ้มกันไหวหรือเปล่านะครับ พูดเองเหรอไหมหลอนใช่ไหม ก็นั่นนะสิเดี๋ยวเขาบอกเขาจะมาพูดเรื่อยๆเขาพูดอย่างเงี้ยก็เอาเลย แอดก็อยากจะรู้ว่าเขาก็พูดไปสิ เอออยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาจะพูดอะไร ใช่ไหม เออเพราะเขารู้รู้ยันฎีกาเนี่ยมันใช่เหรอ เอฟ ซี นะคิดดูซิว่ามันจะใช่หรือเปล่า เออ เพราะว่า เขาเพิ่งตัดสินไปเนี่ยคนเรานี่โอ้โหจะเก่งขนาดนั้นนี่เหรอเออ คิดว่าใช่ไหมมันหลอนเลยเหรอ <laughs> น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับคำว่าหลอนเนี่ยนะเป็นไปได้นะ เอฟ ซี นะ ตัวใครตัวมันใช่ไหมใช่ไหมคุณดวงใจ เออ ก็ไม่รู้ละรับผิดชอบเอาอะแต่แอดว่าดูมันมันดูแล้วยังไงยังไงอยู่ คุณพูดอย่างนี้นะทำให้เสียหายหลายหลายอย่างเลยนะ จะบอกไว้เลยนะเอาจริงนะ เออ แกงเขียวหวานด้วยกันอ๋อขอบคุณมากครับผมคุณโชติกานะครับ เออ หมิ่นศาลใช่ไหมก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะแอดว่านะเอาจริงนะคุณบอกคุณรู้รู้ผลไว้แล้วล่วงหน้าเนี่ย มันผิดไหมล่ะเออมันผิดไหม มันผิดนะแอดว่านะเอาจริงๆนะ เออคุณรู้ผลผลลัพธ์ของมันอะล่วงหน้าเนี่ย คุณรู้ทุกอย่างเนี่ย ก็คืออะไรอ่ะถูกไหมล่ะ อย่างนี้คุณล็อกเป้าเนี่ยนะ เออ เหรอ ขนาดฝั่งเดียวกันยังยังด่ากันเลยนะครับนะฝั่งนั้นเขาก็ยังด่าเลย เออ ใช่ครับผมนะครับ พูดชื่อเลยนะเออเอาตัวใหญ่ๆเลยนะ <laughs> กดให้แล้วขอบคุณมากครับแม่แอดเพนนะครับสวัสดีครับผมอืม ใช่ทีมทนายใหม่ อ่าวันนี้วันนี้น่ากาน่าน่าจะไปอ่าไปเยี่ยมแล้วนะครับป้าป้าน่าจะไปเยี่ยมแล้วนะวันนี้นะ อ่าแล้วก็อาจจะไปให้เซ็นด้วยนะครับนะไปเปิดตัวอ่าทนายใหม่นะครับ เอฟ ซี วันนี้นะ ป้าแกอาจจะไปเปิดอ่าแล้วก็ให้แกเซ็นด้วย ก็คือเปิดทีมทนายใหม่ขึ้นมา ไอ้ทนายทนายสมทบเนี่ยก็ว่ากันไป อันนั้นอ่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีเขาเขาติดต่อไว้นะครับ ให้ทนายอ่าหลายๆคนที่ที่เขาคิดว่า จะรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ก็ให้เป็นที่ปรึกษาไปนะครับ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ เอฟ ซี